สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง 25 แนวคิดทางการเมืองฉบับรวบรัดเข้าใจง่ายนะครับสำหรับคนที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมแนวคิดต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าแต่ละแนวคิดในบริบทของประวัติศาสตร์นั้นมันมี layer เยอะมากมายนะครับ อันนี้จะมาแบบฉบับแบบ สั้นสุดๆนะครับท่านผู้ชมอาจจะนึกว่าเอ้ยเราจะฟังไปทำไมเราจะเห็นนักการเมืองหลายๆ คนพูดไงว่าผมเป็นมีแนวคิดแบบนี้ แนวนี้แนวคิดแบบนี้คืออะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดแบบสั้นๆ แนวคิดแรกครับสังคมนิยม ปีก็ที่กำเนิดผมจะพูดประมาณปีกำเนิดผู้มีอิทธิพลทางแนวคิดนั้น อาจจะไม่ได้เป็นคนสร้างแนวคิดนั้นก็ได้นะครับ แต่หมายถึงว่าเป็นคนช่วยส่งเสริมแนวคิดนั้นอะไรแบบนี้ แล้วก็แนวคิดนั้นคืออะไรแบบสั้นๆด้วยนะครับ ก็คือประมาณนี้สังคมนิยมปีศตวรรษที่ 19 ครับ ผู้มีอิทธิพลก็คาร์ล มาร์กซ์เนาะนักปรัชญาแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์ชาวเยอรมันนะครับ ผู้วิเคราะห์ปัญหาความเหลื่อมล้ำและการเอารัดเอาเปรียบในระบบทุนนิยม แนวคิดสังคมนิยมเนี่ยสมมุติถ้าท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินว่าเอ้ยมีคนหนึ่งพูดว่าผมเป็นสังคมนิยมนะ ฉันเป็นสังคมนิยมนะอะไรเงี้ย แนวคิดที่หลักๆเนาะอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับในมิติหนึ่งก็เป็นแนวคิดที่ให้รัฐหรือสังคมเนี่ยควบคุมทรัพยากรแล้วก็การผลิต เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และสร้างสังคมที่เท่าเทียมและเป็นธรรมนั่นเองครับ สำหรับใครที่พูดว่าเป็นสังคมนิยมอาจจะเป็นแง่มุมนี้ก็ได้ แต่มันคงจะมีเขาก็จะบอกว่ามันมีหลายแบบอีกถูกไหมอ่ะสองชาตินิยมครับ ศตวรรษที่ 18 ครับ ผู้คิดค้นหรือว่าผู้ได้รับอิทธิพลอะไรแบบนี้ก็ชองชังรุสโซนะครับเป็นนักปรัชญาฝรั่งเศสผู้เน้นเรื่องอธิปไตยของประชาชนและอัตลักษณ์ของชาตินั้น แนวคิดของชาตินิยมคืออะไร แนวคิดที่ส่งเสริมความภาคภูมิใจในความเป็นชาติของตน เน้นการรวมตัวของประชาชนภายใต้เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์แล้วก็ผลประโยชน์ร่วมกันนั่นเองเนี่ยผมก็จะสั้นๆแบบนี้เลยนะครับ ข้อที่ 3 ฟาสซิสต์นะครับก็ประมาณศตวรรษที่ 20 ปี 1920 ผู้คิดก็เบนิโต มุสโสลินีนะครับมุสโสลินีนะครับนักการเมืองอิตาเลียน ผู้ก่อตั้งลัทธิฟาสซิสต์ที่รวมอำนาจรัฐอย่างเข้มงวดนะครับ แนวคิดนี้ก็คือแนวคิดเผด็จการที่เน้นชาตินิยมสุดโต่ง รัฐรวมศูนย์อำนาจนะครับควบคุมประชาชนแล้วก็ต่อต้านประชาธิปไตย แล้วก็ลัทธิคอมมิวนิสต์นั่นเอง แนวคิดที่4 liberal ก็คือศตวรรษที่ 17-18 นั่นเอง ผู้คิดนะครับจอห์นล็อกเนาะนักปรัชญาชาวอังกฤษผู้เน้นสิทธิและก็เสรีภาพของปัจเจกชน และรัฐบาลที่จำกัดอำนาจนั่นเองก็คือ liberal แนวคิดที่สนับสนุนเสรีภาพของบุคคลนะครับสิทธิมนุษยชนนะครับการปกครองแบบประชาธิปไตยที่เน้นการคุ้มครองสิทธิพื้นฐานของประชาชนนั่นเองครับ 5 ครับ อนาธิปไตย ก็ศตวรรษประมาณที่ 19 นะครับ ผู้คิดหรือผู้แบบว่าได้อิทธิพลอะไรก็ตามแต่นะครับ ปีแยร์ โจเซฟ โปรดงนะครับ นักคิดชาวฝรั่งเศส ผู้วิจารณ์รัฐ แนวคิดนี้คืออะไรนะครับ แนวคิดที่ปฏิเสธการมีรัฐ และก็อำนาจเป็นศูนย์รวม เชื่อในความร่วมมือโดยสมัครใจของคนในสังคม โดยที่ไม่มีการบังคับกันนั่นเอง 6 ครับ คอมมิวนิสต์ครับ ประมาณศตวรรษที่ 19 ผู้คิดหรือไม่ใช่ผู้คิดดิผู้ได้รับอิทธิพลอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือคาร์ล มาร์กอีกแหละ แล้วก็ฟรีดริช เองเกลนะครับ นักปรัชญาชาวเยอรมัน ผู้เสนอให้เกิดสังคมไร้ชนชั้น โดยรวมทรัพย์สินในมือสังคมนะครับ พูดง่ายๆก็คือแนวคิดที่มุ่งสู่สังคมที่ไม่มีชนชั้นนะครับ ไม่มีการแยกความเป็นเจ้าของส่วนบุคคลเพื่อความเท่าเทียม แล้วก็ปลอดการเอารัดเอาเปรียบประมาณนี้ครับ คือมาร์กเนี่ยไม่ได้เป็นคนแรกที่พูดถึงคอมมิวนิสต์นึกออกไหมครับ แต่ว่าเขาคือผู้ร่วมสร้างทฤษฎีคอมมิวนิสต์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ก็คือพูดง่ายๆว่าคอมมิวนิสต์ได้รับการพัฒนาอย่างชัดเจนโดยคาร์ล มาร์กอะไรประมาณนี้ เราก็เลยพูดว่าเขาเป็นผู้ริเริ่มไม่ได้แต่เป็นผู้มีอิทธิพลประมาณนี้ครับ 7 อนุรักษ์นิยม ศตวรรษที่ 18 ครับ ผู้คิดค้นเอ็ดมันด์ เบิร์กนักปรัชญาชาวอังกฤษ ผู้สนับสนุนการรักษาระบบและก็ประเพณีที่มีอยู่ แนวคิดนี้ก็ง่ายๆครับ เน้นการรักษาค่านิยมและโครงสร้างสังคมดั้งเดิม มองว่าความเปลี่ยนแปลงควรทำอย่างช้าๆ แล้วก็รอบคอบครับ 8 ฟื้นฟูนิยมนะครับ ปลายศตวรรษที่ 19 นะครับ ผู้มีอิทธิพลก็เอดูอาร์ด เบอร์สไตน์นะครับ นักทฤษฎีสังคมนิยมชาวเยอรมัน ฟื้นฟูนิยมคืออะไร ก็คือแนวคิดที่ปรับลัทธิมาร์กนั่นแหละ โดยเสนอให้ใช้การปฏิรูปผ่านรัฐสภาแทนการปฏิวัติความรุนแรงนะครับ เพื่อสร้างสังคมที่เท่าเทียมก็คือให้เน้นไปที่การปฏิรูปผ่านรัฐสภาไม่ต้องไปใช้ความรุนแรงอะไรแบบนี้ก็คือฟื้นอะไรล่ะ ฟื้นฟูนิยมนะครับ 9 ครับ สังคมประชาธิปไตย ประมาณปลายศตวรรษที่ 19 ผู้ที่รับแรงบันดาลใจหรือผู้คิดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ แนวคิดผสมหลายคนเนาะ เช่น เอดูอาร์ด เบอร์สไตน์อะไรแบบเนี้ย ระบบที่ผสมผสานประชาธิปไตยกับสังคมนิยม โดยมุ่งสร้างความเท่าเทียมผ่านนโยบายสวัสดิการและปฏิรูปโดยไม่ล้มล้างระบบทุนนิยมเดิมทั้งหมด 10 ลัทธิฟาสซิสต์ใหม่นะครับ เดี๋ยวนะ ไฟดับแบบนี้คืออะไรก่อน อย่าบอกนะแค่ผมพูดถึงเรื่องการเมือง ไฟก็บ้านดับเลยเหรอ ท่านผู้ชมไม่ได้ล้อเล่นนะครับ เปิดไม่ติดจริงด้วยไม่เป็นไร ถึงไหนแล้วเนี่ย ลัทธิฟาสซิสต์ใหม่นะครับ หลังสงครามโลกครั้งที่2 ผู้คิดก็เป็นไม่ใช่ผู้คิดเป็นผู้สืบทอดมุสโสลินีนะครับ และกลุ่มขวาจัดยุคใหม่ ก็คือฟาสซิสต์แบบปรับยุคใหม่ เน้นเผด็จการและก็ชาตินิยม แต่มีการใช้เทคนิคแล้วก็สื่อสมัยใหม่เพื่อสร้างอำนาจก็คือแบบเป็นลัทธิ ฟาสซิสต์ใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือปรับเหมือนอารมณ์แบบปรับเข้ากับโซเชียลได้แล้วงี้เหรอ ถ้าพูดผิดยังไงขออภัยนะครับ 11 เสรีนิยมใหม่บ้างครับ ก็กลางศตวรรษที่ 20 เลยประมาณ 1950 นะครับ ถึง 1980 ผู้มีอิทธิพลก็ฟรีดริช ไฮเยกนะครับ มิลตัน ฟรีดแมน อะไรเงี้ย แนวคิดนี้เน้นกลไกตลาดเสรี ลดบทบาทรัฐในเศรษฐกิจ ส่งเสริมการแข่งขันเสรีภาพทางธุรกิจ และการแปรรูปรัฐวิสาหกิจนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดเสรีนิยมใหม่เนาะ 12 ประชานิยม ประชานิยมคืออะไรครับ ปรากฏเรื่อยมาตั้งแต่ชัด ปรากฏเรื่อยมาเด่นชัดประมาณปลายศตวรรษที่ 19 ผู้มีอิทธิพลเนี่ยไม่ได้มีคนคิดแบบแนวคิดประชานิยมเฉพาะตัว แต่ถูกใช้โดยนักการเมืองหลายยุค เช่นฮวนเปรองอาร์เจนตินาอะไรแบบนี้ครับ แนวคิดเนี่ยอ้างเป็นตัวแทนประชาชนธรรมดา ต่อต้านชนชั้นนำหรือกลุ่มผู้มีอำนาจ มักใช้ถ้อยคำปลุกใจ และนโยบายเอาใจมวลชนนั่นเอง อันนี้ก็คือประชานิยมนะครับ 13 เทวาธิปไตย โบราณเลย อันนี้มาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ จนถึงปัจจุบันในบางประเทศ ผู้มีอิทธิพลก็คือระบบศาสนาจักร นักบวชอียิปต์ อายาโตเราะห์ โคไมนีอิหร่าน อะไรเงี้ย โคไมนีอิหร่าน ระบบการปกครองที่ผู้นำทางศาสนาเนี่ยเป็นผู้นำรัฐนั่นเองครับ อันนี้คือแนวคิดเทวาธิปไตย กฎหมายและนโยบายขึ้นอยู่กับหลักศาสนา เช่นอิหร่านหรือวาติกันแบบนี้ครับ 14 เผด็จการทหารครับ ปีที่พบได้บ่อยในศตวรรษที่ 20 ผู้มีอิทธิพลก็คือนายทหารหรือกลุ่มทหาร เช่นปิโนเช่ ชิลีนะครับ หรือฟรังโกสเปน แนวคิดเผด็จการทหารคือระบบการปกครองที่ทหารยึดอำนาจและควบคุมรัฐ โดยไม่ผ่านกระบวนการประชาธิปไตย มักจำกัดเสรีภาพและใช้กฎอัยการศึก แนวคิดที่ 15 เทคโนแครต ผมอ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ขออภัยจริงๆ แนวคิดช่วงเริ่มต้นประมาณศตวรรษที่ 20 ผู้มีอิทธิพลก็เป็นวิศวกรนะครับ นักวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้ แนวคิดเศรษฐกิจวิทยาศาสตร์นั่นเอง ระบบที่ใช้เนี่ยก็คือให้อำนาจในการบริหารแก่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางครับ แทนนักการเมือง ใช้ข้อมูลวิทยาศาสตร์และก็เหตุผลในการตัดสินใจนั่นเอง 16 แนวคิดสิทธินิยม เริ่มต้นช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 ผู้มีอิทธิพลก็มารีรอตบาร์กนะครับ ไอแรนด์ แนวคิดที่เน้นเสรีภาพส่วนบุคคลสูงสุด ก็คือให้เสรีภาพส่วนบุคคลสูงสุด ต้องการให้รัฐเล็กเนี่ยไม่แทรกแซงเศรษฐกิจเลยนะ ใช้ชีวิตส่วนตัวของประชาชนเลยอย่ามาแทรกแซงโอเคไหมต่อต้านการเก็บภาษีมากเกินไป คือพูดง่ายๆเขาไม่ชอบให้เก็บภาษีมากเกินไป หรือกฎหมายที่จำกัดสิทธิ์เกินไปก็ไม่ชอบ อันนี้ก็เป็นสิทธินิยมนั่นเองนะครับ สิทธินิยมว่านี้ 17 จักรวรรดินิยมครับ อันนี้เด่นชัดในศตวรรษที่ 19 ถึง 20 เนาะ ผู้มีอิทธิพลก็รัฐบาลจักรวรรดิเช่นBritish Empire นโปเลียนนะครับ แล้วก็รัฐที่ยุโรปในยุคล่าอาณานิคมประมาณนี้ครับ แนวคิดจักรวรรดินิยมก็แนวคิดที่รัฐหนึ่งเนี่ยขยายอำนาจทางการเมือง เศรษฐกิจแล้วก็วัฒนธรรมเหนือดินแดนหรือประชาชนอื่น โดยมักอ้างเรื่องภาระหน้าที่ทางอารยธรรมหรือผลประโยชน์ของชาตินั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นจักรวรรดินิยม แนวคิด 18 ก็เป็นสตรีนิยมนะครับ หรือเฟมินิสต์นั่นเอง เริ่มต้นก็ศตวรรษที่ 19 พัฒนาเป็นคลื่นต่อเนื่องผู้มีอิทธิพลก็แมรี่วอลสโตนคราฟนะครับ หรือซูซานบีแอนโทนีเบลฮุกเนี่ยเยอะนะครับ แนวคิดที่เรียกร้องความเท่าเทียมระหว่างเพศในทุกด้านของสังคม การเมืองแล้วก็เศรษฐกิจนั่นเอง ต่อต้านการกดขี่ทางเพศนะและก็เรียกร้องสิทธิทางเลือกและเสรีภาพของผู้หญิงนั่นเองครับ 19 รวมศูนย์นิยมนั่นเอง พัฒนาขึ้นพร้อมรัฐชาติสมัยใหม่ ศตวรรษที่ 18ถึง20 นะครับ ผู้มีอิทธิพลก็รัฐรวมศูนย์ต่างๆครับ เช่นฝรั่งเศสหลังการปฏิวัติรัสเซียสมัยโซเวียตนะครับ แนวคิดรวมศูนย์นิยมคืออะไร แนวคิดที่เน้นการควบคุมและตัดสินใจจากรัฐบาลกลางเป็นหลัก มากกว่าการกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่น มักใช้ในระบบอำนาจนิยมนะครับ หรือประเทศที่เน้นความเป็นเอกภาพนั่นเอง แนวคิด 20 กระจายอำนาจนิยม ปีพัฒนาควบคู่กับสมัยใหม่ โดยเฉพาะศตวรรษที่ 19 หรือ 18 ประมาณนี้ครับ ผู้มีอิทธิพลก็ผู้วางระบบสหรัฐอเมริกา เช่นเจมส์แมดิสัน อเล็กซานเดอร์ แฮมิลตันนะครับ กระจายอำนาจนิยมคืออะไร แนวคิดที่ส่งเสริมการแบ่งอำนาจปกครองระหว่างรัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่นนะครับ ช่วยให้การบริหารมีความยืดหยุ่นได้ แล้วก็รองรับหลากหลายของภูมิภาคหรือวัฒนธรรมอะไรแบบนี้ 21 โลกาภิวัตน์ทางการเมือง เด่นชัดมากหลังสงครามเย็นช่วงปี 1990 เป็นต้นมานะครับ ผู้มีอิทธิพลก็องค์กรระดับโลกนะครับ UN EU อะไรอย่างเงี้ยครับ แนวคิดที่สนับสนุนความร่วมมือทางการเมืองระหว่างประเทศ การสร้างกลไกระหว่างประเทศเพื่อแก้ปัญหาร่วมกัน เช่น สิ่งแวดล้อม สิทธิมนุษยชน แล้วก็สันติภาพโลกอะไรแบบนี้ แนวคิด 22 ก็รวมชาตินิยม ศตวรรษที่ 19 ผู้มีอิทธิพลก็ผู้นำชาติต่างๆครับ ออตโต ฟอน บิสมาร์กอยู่เยอรมัน จูเซปเป การิบัลดีอยู่อิตาลีอย่างเงี้ย แนวคิดรวมชาตินิยมก็คือ แนวคิดที่ต้องการรวมชนชาติ หรือกลุ่มวัฒนธรรมเดียวกันเนี่ยเข้าด้วยกัน เช่น รวมประเทศเยอรมนีหรือแนวคิดปานสลาฟอะไรเงี้ยครับ 23 ลัทธิเหมานะครับ เหมาจ๋าเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ หลังการปฏิวัติในจีนปี 1949 ครับ ผู้มีอิทธิพลก็เหมาเจ๋อตง แนวคิดก็คือคอมมิวนิสต์สไตล์จีนที่เน้นบทบาทของชาวนา ปฏิวัติทางวัฒนธรรม ต่อต้านจักรวรรดินิยม โอเคไหมจักรวรรดินิยมคืออะไรพูดไปแล้วใช่ไหมครับ และเชื่อว่าการปฏิวัติทางชนชั้นเนี่ยต้องเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง 24 ชาตินิยมทางชาติพันธุ์ครับ มีชาตินิยมแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นชาตินิยมทางชาติพันธุ์อีกที ในศตวรรษที่ 19-20 ครับ ผู้มีอิทธิพลก็ขบวนการเชื้อชาติอะไรแบบนี้เคิร์ดแนวคิดที่เชื่อว่ารัฐเนี่ยควรจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใดชาติพันธุ์หนึ่งโดยเฉพาะครับ มันต้องเป็นแบบนั้นอะไรประมาณนี้ 25 ครับ อันสุดท้ายจริงๆมีเยอะมากเลยเอามา 25 ก็พอนะครับ อัตตาธิปไตยปีก็คือมีมาแต่โบราณจนถึงปัจจุบันเลย ผู้มีอิทธิพลก็ซาร์แห่งรัสเซีย ฮิตเลอร์ผู้นำแบบรวมศูนย์นะครับอัตตาธิปไตยแบบนี้คืออะไรระบบที่มีอำนาจทั้งหมดอยู่กับผู้นำเพียงคนเดียวไม่จำกัดโดยรัฐธรรมนูญหรือการตรวจสอบการถ่วงดุล ผู้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดหรืออะไรก็คอมเมนต์ติชมได้ทุกอย่างนะครับแต่อย่างที่บอกเนาะ อย่างที่ผมบอกสมมุติถ้าผมพูด สักแนวคิดหนึ่งเงี้ยอย่าง ลัทธิเหมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่สั้นอย่างที่ผมพูดถูกไหมมันก็มีระบบหลายอย่างในช่วงนั้นอีกมีเต็มไปหมดแต่ไม่เป็นแนวคิดที่ว่าตอนเราไปฟังแบบ ใช้ประโยชน์อะไรได้ไหมไม่รู้สมมุติดูหนังอยู่แล้วในหนังพูดว่าผมเป็นฟาสซิสต์นะเงี้ยฟาสซิสต์คืออะไรวะบางคนอะไรอย่างงี้นะครับก็ใช้หลักการง่ายๆแบบนี้สำหรับคนที่อยากรู้แต่ขี้เกียจค้นหาอะไรแบบนี้ครับก็ฟังแล้วก็อาจจะเข้าใจหรือเข้าใจน้อยลงก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะ